อ่าช่วงนี้ไปพูดคุยกับพี่ๆนักวิเคราะห์ดูนะครับ พูดคุยกับพี่สุเชษฐ์สุขแท้รองกรรมการผู้จัดการฝ่าย media marketing บริษัทหลักทรัพย์ ASL จำกัดตอนนี้พร้อมแล้วนะครับพี่สุทรัพย์ ASL จำกัดตอนนี้พร้อมแล้วนะครับพี่สุเชษฐ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่สุเชษฐ์ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับทั้งสามท่านเนี่ยไปทำอะไรมาเนี่ยภาคบ่ายนี้ตีหุ้นขึ้นใหญ่เลย
ครับ
โอ
นะเค
โอ้โ
แบง
้ย
ห
ค์แบงก์กรุงเทพ
ช็อกมิ้นนะช็อกมิ้น
นะเอโอที
ครับ
พี่เทพ
อืม
ครับ
พี่เทพนี่ตกลง หนึ่งร้อยหกสิบสอง หนึ่งร้อยหกสิบสามเนี่ยจะไปหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบไหมเนี่ย
โอ
โอ้
ในแง่กำไรนี่ไปได้ดีมากนะเป็นเพราะสาเหตุเป็นเพราะว่าผมเรียนให้ทราบก่อนว่าเขาคงพอทราบข่าวเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะการลดกำลังการผลิตของ
้ ครับ
อะไรนะของซาอุแล้วนะฮะแล้วก็รัสเซียแล้วยื่นไปจนถึงกันยาแล้วพอปีหน้าจะมีการลดต่อเนื่องเพราะนั้นถ้าใครซื้อพี่เทพเนี่ยซื้อถือยาวๆเนี่ยนะดูจากวันนี้ทั้งวันเลยนะผมนั่งดูเนี่ยไม่ยอมลงนะ
ครับ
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 ราคายืนรอรับหนึ่งร้อยหกสิบบาทเนี่ยไม่ยอมให้มาเลยนะ
อืม
อืม
เอาแต่ขึ้นอย่างเดียวตัวที่สองเนี่ยยืนพยายามที่จะรอซื้อนะไอ้แอดวานซ์เนี่ยสองร้อยยี่สิบบาทเนี่ยคุณพูดถึงไทยคมผมเลยเอาแอดวานซ์มาคุยด้วยแอดวานซ์นี่ปริมาณการซื้อขายหนาแน่นมากนะแล้วก็ปริมาณการซื้อขายค่อนข้างใช้ได้เลยนะครับเพราะนั้นสองตัวนี้ผมถือว่าเป็นไฮไลท์สำหรับการลงทุนนะส่วนหุ้นที่มีลักษณะของการแกว่งนะลักษณะของการแกว่งเนี่ยผมแปลกใจว่าวันนี้หุ้นแบงก์เป็น
ครับ
lead นำขึ้นมาทั้งหมด
อืม
ไม่ว่าจะเป็น K-Bank แบงก์กรุงเทพกรุงไทยแบงก์ไทยพาณิชย์ ที ที บี นะฮะผมยังไม่ได้ไปดูตัวทิสโก้นะฮะว่าทิสโก้ขึ้นมาหรือเปล่านะแต่ดูจากอาการเนี่ย มันเหมือนกับมีความสบายใจระดับหนึ่งผมว่ารายย่อยไล่ไม่ได้หรอกเนี่ยต้องเป็นนะต้องเป็นระดับใหญ่ๆหน่อยนะที่จะมาซื้อหุ้นเหล่านี้กลับนะเพราะนั้นก็โอเคฮะนะอย่างไรก็ตามนะผมเห็น อันหนึ่งที่สำคัญก็คือเห็นด้วยกับการที่จะซื้อไทยคมนะ <laughs> เชียร์
ครับ
เชียร์เพราะราคาหุ้นที่ระดับการสิบบาทสิบเอ็ดบาทเนี่ยมันเคยวิ่งขึ้นไปถึงระดับสิบห้าบาท
อ่
นะสิบห้าบา
อืม
า
ทเนี่ยแล้วถ้ามองไปยาวๆหน่อยขอประทานโทษทีมงานขึ้นวีคให้ผมสักนิดนึงฮะนี่เป็นเดย์นะฮะขอกรุณาขึ้นวีคเนี่ยฮะ
ครับ โอ้โห
นะสิบหกบาททะลุผ่านเนี่ยนะจะไปได้ไปนู่นเลยยี่สิบบาทในระดับมันเลย
ก็
อ
นะในระดับมันืนี่ไม่ต้องพูดถึงนะไปไกลกว่านี้เยอะแล้วนี่มันเพิ่งเริ่มก่ออาการแค่
ม ครับ
สิบสอง สิบสาม บาทเองเพราะนั้น
อืม
ผมเห็นด้วยฮะในในเครือข่ายต่างๆนะครับตัว Advance In อีกตัวหนึ่งคือ InTouch นะลองขอความกรุณาช่วยเปิด InTouch ให้ผมสักนิดหนึ่งนะครับ InTouch เนี่ยอยากเชียร์ InTouch นะแต่ราคาติดอยู่ที่แปดสิบบาทนะราคาจะติดอยู่ที่แปดสิบบาทก็ได้อีกประมาณแค่สี่บาทต่อหุ้นแต่มีหุ้นอีกตัวหนึ่งที่ที่อยากให้เห็นสองตัวเลยฮะเป็นหุ้นบางจาก
ครับ
ท่านขึ้นบางจากให้ผมทีฮะ บี ซี พี
โอ
อ่าอุ้ย้ ไทยออยครับไทยออย
โอ้
อืม
โอ้โห
โอ้โห
โอ
โอ้โห เห็นไหม
ทำไม้กราฟขาขึ้นฮะโอ้โห
มากับพี่เทพเลยนะ มากับพี่เทพไม่ต้องไปซื้อปตทหรอกซื้อพี่เทพแทนซื้อบางจาก
โอ้
โอ้ตายแล้ว
ซื้อไทยออยล์ผมว่าก็ happy แล้วนะ
ครับ
ผมว่าก็ happy แล้วก็ก็โอเคฮะแต่หุ้นพวกเกี่ยวกับตัวกราฟตัว จี พี เอส ซี เล่นแล้วเล่นระหว่าง rebound เฉยๆมีหุ้นตัวหนึ่งที่อยากจะพูดถึงอีกตัวหนึ่งก็คืออ่าเป็นเป็นอภิมหาของตัวตลาดคือเดลต้าฮะ ผมมองว่าตัวเดลต้าเนี่ยนะครับทำราคาไปเนี่ยนะบอกผมบอกกับลูกค้าผมนะว่าซื้อซื้อไปเถอะไปขายหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแล้วกัน
อืม
ไม่รู้เมื่อไหร่ <laughs> แต่ดูเนี่ยมันไม่ยอมลงอ่ะ
ครับ
เออนะชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ยังเป็นในตลาด NASDAQ มีลักษณะการเติบโตและความต้องการค่อนข้างสูงครับเพราะนั้นถ้าใครไม่อยากซื้อตัวนี้ก็มีให้เลือกระหว่างฮานากับคงเจริญแต่ถ้าจะดูความแข็งแรงสังเกตนะฮะอาการรอบนี้ตัวคงเจริญจะอ่อนแอกว่าฮานานะครับ หุ้นที่กลับมาวันนี้อีกตัวหนึ่งคือตัว เอ โอ ที นะกลับมาค่อนข้างสดใสมากนะครับ เอ โอ ที นะครับก็ลองดูครับอันนี้คือหุ้นที่ที่ทางผมว่ามีแนวโน้มค่อนข้างดีนะค่อนข้างดีสำหรับการลงทุนสำหรับ ที่จะถือหุ้นกันไปนะครับลองพิจารณาดูครับ ตอนนี้ สิบหกนาฬิกาสิบเก้านาที เหมือนกับมี มีลางมีสัญญาณมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำให้ปริมาณการซื้อขายไม่ได้มากนะฮะแต่หุ้นเนี่ยกากติดลบแล้วดูว่าอาการครึ่งเช้านี่เชื่อไหมฮะ
ครับ
ครึ่งเช้านี่ผมเนี่ยอยากจะร้องไห้ฮะ บอกให้ลูกค้าซื้อตั้งแต่เมื่อคืนบอกเช้าให้ซื้อหุ้นไม่มีใครซื้อเลยฮะ
ครับ
แต่พอช่วงบ่ายเนี่ยพอหุ้นขึ้นเนี่ยลูกค้าขึ้นซื้อกันแบบเต็มเต็มไปหมดเลยฮะนะก็ตลาดดีก็เลยทำให้นักลงทุนมีกำลังใจขึ้นนะครับฝากตัวสุดท้ายครับ
อืม ครับ
เล่นรอบ บี ดี เอ็ม เอส ครับยี่สิบแปดบาทขายสามสิบบาทเล่นรอบเอาแล้วกัน
ครับ
หุ้นตรงนั้นชุดนี้ที่เด่นมากๆนะครับวันนี้หุ้นที่ตลาดขึ้นขึ้นเพราะด้วยกลุ่มอุตสาหกรรมแบงค์ครับ
อืมครับ
ขึ้นเพราะด้วยกลุ่มโรงกลั่นครับแล้ว
อืม
อืม
ครับ
ขึ้นเพราะด้วยกลุ่มอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับ ไม่มีก้าวไกลครับ
อ่าครับอ่า
ครับอืม
อืม
โอเคครับ
ครับ
พี่พี่
ไว้วันพฤหัสหน้าเจอกันใหม่พรุ่งนี้เช้าเจออีกทีครับสวัสดีครับลา
การเมือง
ฟิวเชอร์ครับ
หนีหนีคำถามผมว่าหนีคำถามสวัสดี
อ๋อ <laughs>